สวัสดีครับนะครับ ก็มาพบกับช่องวิถีนกนะครับ แต่ไม่นกโดยบ่าวนกนะครับ วันนี้เรามาที่อำเภอพนานะครับ ก็เข้ามาเจอสวนพริกนะครับ ถือว่าทำได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นสวนพริกของใครเนาะนะครับ งามดีครับพี่น้องบ้านเฮานะครับผมสวัสดีครับนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่อหย่างเนาะครับ
พี่นิรันดร์พจำปาครับชื่อเล่นชื่อจำรัดครับ
ครับผมไอ้เฮาเฮ็ดสวนพริกอยู่บ้านไหนครับพี่นี่
อยู่บ้านน้อยหมอทองครับ
ไอ้ตำบล
อำเภอพนาตำบลจานลานอำเภอพนาครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับผมเฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ครับพริกเฮา
เฮ็ดมานี่ผมเฮ็ดมาดนแล้วครับ แต่ประมาณ10กว่าปีแล้วครับก็เฮ็ดปีละบ่หลายครับ
10 กว่าปี นะครับ ปีนี้ประมาณจักต้นครับนี่
เดี๋ยวนี้ อยู่นี่เฮ็ดสองบ่อครับบ่อหนึ่ง2,000ต้นครับกับอีกอยู่พุ่นอีกประมาณ3,000ต้นครับเป็น 5,000ต้นครับ
3,000ต้นอยู่พูนฝากกอไผ่ไปพุ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้คักขนาด อันนี้เก็บไปจักเทื่อละครับ
เก็บแต่ประมาณ5-6สุดครับ
5-6สุดแล้วเนาะครับโอ้เป็นตาอ่อนซ้อนนำโอ้บ่เป็นหักของเพิ่นหรอบ่ครับ
ครับแต่เริ่มเป็น
นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์อิหยังครับพี่
พันธุ์ ไออัมพวาโกครับ
อัมพวาโกเนาะ
ครับผม
อันนี้เขาปลูกประมาณตั้งแต่เดือนใดนะครับ
ปลูกนี่ เดือนหนึ่ง2 เดือนทีเดียว2 เดือนกว่า
ประมาณ 2 เดือนกว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับโอ้เป็นตาอ่อนซ้อนขนาดนะครับว่านี่ไอ้เฮาหดน้ำนี่เฮาหด
2 เดือน 3 เดือนครับ
จักเวลาครับ
เวลาเดียวครับยามมื้อเช้าครับ
มือละ
มื้อละ
เทื่อ
เทื่อครับ
ตัวนี้เป็นน้ำระบบน้ำที่เฮาหดแบบใดครับพี่
หดสายครับใส่สายยางสีดครับ
สายยาง
ครับสายยาง
ฉีดให้มันทั่วไปนี่บ่ครับ
แม่นครับใส่สายยาง1 นิ้วครับ สายยางนิ้วพ่นครับ
กับ
พ่นเลยครับ
ปัดไปปลายไปเลย
แม่นครับ
โอ้
มีฟักบัวครับใส่ฟักบัว
ประมาณจักโมงครับเฮา
หดนี่บ่ครับ
ครับ
แล้วแต่ไอ้มีเวลาครับ มันเวียกหลายงานหลายกะทั้งมือก็หดตั้งแต่ตี 5:30ก็แล้วประมาณ30 นาทีครับส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
เห็นงามๆจังซี่พี่ป้องกันแมลงฉีดอิหยังจั่งใดแนวครับพี่
ฉีดกับ พวกปุ๋ยเป็นบำรุงกับเป็นของแอมเวย์ครับ ใส่แอมเวย์ครับพวกยาก็เป็นของโง่ค่าครับ ยารักษาครับ
หมูขาเนาะครับเนาะ มีไอ้ขาหนอนขานี่ช่วงนี้มีปัญหาอิหยังแหน่ครับ
มีช่วงนี้มามีหนอนครับ
หนอน
มีหนอนตัวเขียวๆใบพันๆบ่อยากตายครับเป็น
ครับแต่ว่าก็
ครับหนอนดำตายอยู่ครับ
ได้ ถือว่าโอเคเลยนะครับในเรื่องของใบนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ครับ
เชื้อราบ่มีเนาะ
ครับผม เวลาบ่ค่อยมีปีนี้อากาศดีอากาศเย็น
บาดนี้ช่วงนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับพี่
100 กว่าบาทครับ ลงมาแน่แหละ
100 กว่านี่คือถุง 10 กิโลนะครับเนาะ
ถุง 10 กิโลครับ ถุง 10 กิโลกับ1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาท มาด
มื้อนี้เหลือ 100 เดียว
ฟังราคาเป็นตาออนซอนขนาด
มื้อวานนี้ 123 มื้อนี้เหลือ 100 เดียวว่าซั่น
ครับผม ก็
พอขาดส่งซิกมาเลย
โอ้ แต่ว่าราคานี่ถือว่าโอเคบ่ครับพี่
โอเคอยู่ครับ ปีนี้ราคาโอเค ราคาดี
ถือว่าใช้ได้เลยเนาะครับเนาะ
จากปีที่แล้ว 10 กว่าบาท 20 กว่าบาท
ล่าสุดนี่ได้จักถุงก่อครับ มื้อนี้ ก็ยังเห็นเก็บไปว่าหั่นนี่
13 ถุงครับมื้อนี้
13 ถุง
เก็บเนาะ แล้วครับ ถึงเสร็จ 13 ถุง ประมาณ 5,000 ต้นครับ ได้ 13 ถุง
ตีเป็นไร่นี่ประมาณถึงไร่อยู่บ่ครับพี่
สองงานครับ
ประมาณสองงานเนาะ
ครับ โลละ 100 มื้อนี้
โลละ 100 โอ้ ผมเข้าใจว่าเป็นถุงละ 100
บ่ครับ
แสดงว่าเข้าใจผิดมาโดยตลอด โอ้ พี่น้องเอ้ย คักคัก
ถุง 10 กิโล โล
มีฮอดนักวิชาการมาเบิ่งสวนพร้อม โอ้ หาหน่วยแดงบ่ครับนี่
ครับ
คือตัวนี้เขาเก็บหน่วยสีแดงๆ สีแบบหนึ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงท้ายผมก็สิไปเบิ่ง
ครับผม
ตัวนี้เขาใส่พันธุ์นี้มาโดยตลอดบ่ครับพี่
กะมาใส่อัมพวาโกล 2 ปีครับ ปีกาย ปีที่แล้วกับปีนี้ แต่ก่อนก็ปลูกหยังฮอตบ่
เรดฮอต เรด อิหยังพวกนี้บ่ครับ
ครับผม
โอ้ ถือว่าเป็นตาออนซอนคักครับ
เริ่มแรกปลูกมาที่แรกตั้งแต่อิหยังเขาเอิ้น
บัดนี้ถ้าสมมุติว่ามีผู้เพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นอยากปลูกนำนี่ พี่แนะนำให้แหน่ครับว่าเป็นตาปลูกบ่หรือจั่งใด
กะถ้ามีน้ำครับ มีน้ำเป็นหลักครับ สามารถเฮ็ดสวนได้ครับ น้ำเป็นปัจจัยหลักครับ ต้องมีน้ำ
มีแหล่งน้ำเฮานี่
ครับ เนาะ สิ่งแรกเลย น้ำเป็นสิ่งแรก พื้นที่กับทุนนะครับ
ทุน ถามว่าทุนประมาณหลายปานใดครับ ที่เฮาลงทุนมาประมาณจัก 2 เดือนกว่าๆ นี่ว่างนี่
กะใส่หลายเติบเลยครับ เป็น
เป็นพวก
เป็นหมื่นพุ้นละครับ
เป็นหมื่นเนาะ
ครับ ทั้งค่ายา ค่าพันธุ์ ค่า แต่ซุมื้อนี้มันได้เฮ็ดเบิด ใส่เบิดทุกอย่างครับ แต่ดินปลูก ซื้อเบิด
ตัวนี้เฮาเพาะในอัน
ในถาดครับ
ในถาดเพาะ ครับ แล้วก็ใส่ดินปลูกเพาะอย่างดีเนาะครับ
เริ่มเฮ็ดนี่เบิดหลายกว่านั้นอยู่ดอกครับ ผมก็ลืมประเมินค่าที่แรกว่าต้องใส่สายยาง พวกอุปกรณ์ต่างๆ ลงทุนหลายเติบครับ
ลงทุนหลายเติบ
ประเมินมันใส่มาดนแล้วมันประเมินบ่ถืก
โอ้ ครับ
พวกสาย พวกกันท่อหลายอย่างครับ เทิงไดเทิงหยัง
แต่ว่า
20,000 นี่
ถ้าฟังราคาซุมื้อนี่ คันถุงละพันนี่ บางหันจักถุงก่อครับ 10 กว่าถุง
13 ถุงครับ
กับหมื่นก็ส่ำว่าคุ้มทุนแล้วเนาะครับเนาะ
คุ้มทุนอยู่ครับ
ถือว่ามีทุนแล้วนะครับ ครับ อันนี้คือกำไรเด้อครับพี่น้อง ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่อันพิจารณา ตัวนี้มันต้องเป็นถือว่ามืออาชีพนำแน่เนาะพี่เนาะ
ครับผม เฮ็ดมาโดน
เฮ็ดมาจักปีก่อครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีครับ พี่น้องบ้านเฮา เพิ่นเก็บมาบางหันนะครับ 10 กว่าถุง ถุงละพัน สวยมากเลยนะครับ บุญนะ นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากจะลองปลูก หรือว่าอยากจะลองสอบถามข้อมูลก็โทรมาสอบถามพี่เพิ่นได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่จำรัดหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ